ลูกสาวทูนเปิดใจพาพ่อหย่า เผยเหตุยื้อเกือบ สี่สิบ ปี เคลียร์ปมเปิ้ลจิ๊กและพุ่มพวง พูดไม่ออก ลูกบอกดื้อ ทูนพร้อมน้องน้ำตาลลูกสาว เผยเรื่องราวครอบครัว เผยเหตุยื้อชีวิตคู่เกือบ สี่สิบ ปี ลูกสาวขอดูแลพ่อบ้าง ลั่นอย่าดื้อ บ๊อบ ทูน หิรัญทรัพย์ เปิดเผยถึงเรื่องราวชีวิตครอบครัวในรายการ คลับฟรายเดย์โชว์ นอกจากอัปเดตอาการตาขวาบอด และตาซ้ายมองเห็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าตัวเคยลองใช้ชีวิตในโลกมืดด้วยการปิดตาใช้ชีวิตประจำวันมาแล้ว ชีวิตเปลี่ยน ทูนตาบอด ฝึกอยู่โลกมืด ลูกพายา เผยปมพุ่มพวงเปิ้ลและจิ๊ก ป่วยจนตาขวาบอดพร้อมทั้งเผยช่วงโด่งดัง แต่ไม่มีข่าวเรื่องมีครอบครัว ไม่ได้ซ่อนเก่ง ข่าวไม่มี แต่ข่าวไปถึงหูแม่ของลูกเราว่า มีอะไรกับพุ่มพวง มีอะไรกับจารุณี มีอะไรกับนวรัตน์ บอกเฮ้ย เอาข่าวพวกนี้มาจากไหน เล่นเรื่องไหนก็เป็นข่าว มันไม่มีข่าวลงในสื่อ แต่เขาไปสืบมา พ่อหนักๆก็ถามเอาข่าวพวกนี้มาจากไหน เขาบอกว่าพูดกันให้แซ่ดที่ร้านทำผม จุดศูนย์กลางของข่าวอยู่นี่เองตอนแรกเหมือนเข้าใจว่าเป็นเรื่องของงาน เห็นว่าทำงานหนักก็ไม่เซาซี ทูนบอกว่าตอนหลังเหมือนเราหายไปนาน อยู่ต่างจังหวัดนานๆ แต่เขาคงได้ข่าว แต่ข่าวมาจากร้านทำผมไม่มีมูล แต่ทำไมทะเลาะกัน เราแค่มนุษย์ธรรมดา แต่เรามีสติ ถ้าเราเล่นกับนางเอก นักแสดงคนไหนแล้วเกิดมีใจด้วยกัน เราก็ต้องคำนึงว่าที่บ้านเขาจะเป็นอย่างไร ที่สำคัญคนนี้เขาก็เป็นดารานักแสดงดัง ถ้าเกิดมีข่าวออกไป คนที่เสียหายคือผู้หญิง สังคมไม่ยอมรับไปแย่งสามีคนอื่น แต่ผู้ชายมีได้ แต่ยุคนี้แปลกผู้หญิงมีแฟนหลายคนได้ โลกเปลี่ยนไป ดังนั้นไม่แฟร์กับคนที่บ้านและแฟนที่อยู่ในวงการด้วยเราต้องประคับประคองครอบครัวต้องให้เวลา แต่เป็นข้อผิดพลาดของเราที่ไม่ค่อยมีเวลาหนึ่งเดือน อาจกลับบ้านแค่ สามสี่ วัน ชีวิตนักแสดงรันทด นอนกลางดินกินกลางทรายก็ใกล้เคียง นอนในรถอย่างเดียว นอกจากค่าตัวได้ไม่ครบแล้ว อาหารการกินไม่ได้สมบูรณ์เหมือนสมัยนี้ เราไม่มีอะไร เราเป็นประเภทพูดครั้งเดียวช่วยจำหน่อย เราปฏิบัติตัวอย่างนี้มาตลอดทุกวันนี้ สี่สิบ ปีที่อยู่ในวงการ เราคิดว่าทำดีที่สุดแล้ว ไม่มีชื่อเสียงเสีย ยื้อชีวิตคู่ไว้นานเกือบ สี่สิบ ปี ทูนเผยว่ามีลูกสาว สาม คน คนเล็กจะห่างจากคนกลาง สิบ ปี เขาก็มีคำถามและยังไม่ยอมรับ เขายังเด็ก เราก็บอกว่าตอนเด็กพ่อแม่หย่ากันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เรามีหน้าที่เรียนหนังสือ เรายังมีครบพ่อแม่ แต่อยู่คนละบ้านกันเท่านั้น เราก็ย้ายไปอยู่ที่สำนักงานของเรา เคลียร์เป็นห้องนอน เราก็พิสูจน์ว่าเราไม่มีใคร มาทุกครั้ง บางทีก็เซอร์ไพรส์มาเปิดประตูเราก็ประชุมอยู่ มองย้อนไปปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องความไว้วางใจที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ การไม่ได้สื่อสารกันดีๆ ไม่ให้เวลาอยู่ด้วยกันแบบมีคุณภาพ เรื่องบนเตียงอาจมีอะไรไม่พอใจด้วย เราก็พูดตรงๆ วิธีการเลี้ยงดูแลลูกก็ขัดกัน พื้นเพต่างกันจะให้ลงล็อกไม่ได้ ฝ่ายใดจะยอมก็ไม่ยุติธรรม ต้องพยายามสมานกันทั้งคู่ ต้องเข้าใจกันทั้งคู่ ยื้อชีวิตคู่อยู่นาน สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ปี เพราะเราอยากให้ลูกโตรู้เรื่องก่อนขณะที่น้องน้ำตาลลูกสาวคนเล็กมาร่วมเปิดใจในครั้งนี้ด้วย เผยถึงการแยกทางของพ่อแม่ หากไปต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โดยบอกว่าพี่สองคนโตกว่าอาจจะเข้าใจได้มากกว่า เรามีคำถามบ้างแต่ไม่ค่อยอะไร เหมือนเป็นทางเลือกของเขา ถ้าเขามีความสุขมากกว่าในการที่ต้องอยู่ด้วยกัน เราไม่ได้ติดตรงไหน การไปดูแลคุณพ่อก็สลับสลับกันไปถามถึงปัญหาสุขภาพของคุณพ่อ ลูกสาวเผยว่าเวลาเครียดคุณพ่อจะไม่แสดงออกให้เห็น แต่ด้วยความที่เป็นลูกสาวสามคน ก็จะเขียนการ์ดส่งข้อความให้ อย่าลืมทานยา อย่าลืมหยอดตา ให้กำลังใจว่าเราอยู่ข้างๆเขา อะไรที่ทำให้ลูกสาวภูมิใจในการมีพ่อเป็นทูน หิรัญทรัพย์ ที่สุดแล้วน้องน้ำตาลเผยว่าคุณพ่อไม่เคยนึกถึงตัวเองเลย ก็ทำให้เราเป็นห่วง แต่เขาจะนึกถึงอยากทำงานเพื่อสังคม อยากทำงานเพื่อส่วนรวม อยากทำให้คนโน้นคนนี้มีความสุข ทำให้ค่อนข้างภูมิใจเขา สอนให้เรารับรู้มากกว่าว่าเราโอเคแล้วเราก็ดูแลคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น จะกลับมาถึงเราด้วยว่าเราก็มีความสุข ลูกสาวยังบอกกับพ่อด้วยว่าให้พวกเราได้ดูแลป๊าบ้าง อย่าดื้อมาก พ่อชอบดื้อไม่เชื่อฟัง พ่อชอบทานขนมน้ำอัดลม ไม่ชอบทานผักผลไม้ ซึ่งไม่ค่อยดีกับสุขภาพ เจอลูกสั่งแบบนี้พ่อบ๊อบไปไม่เป็น ถึงกับบอกว่าพูดไม่ออก สร้างเสียงฮากลางรายการเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด